บ้านรกๆกำลังฉุดรั้งพลังงานในตัวคุณลงไปค่ะ สามเหตุผลทำไมคุณถึงต้องมาจัดบ้าน ข้อแรกเลยค่ะ บ้านรก จะฉุดรั้งพลังงานในตัวคุณลงไปค่ะ หลายๆครั้งที่ตัวเราอยากจะพัฒนาตัวเอง ก้าวไปสู่ความสำเร็จถูกไหมคะ แต่ก็แล้วทำไมฉันถึงยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้สักที นั่นเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมที่กำลังฉุดรั้งคุณค่ะ บ้านรกๆกำลังฉุดรั้งพลังงานในตัวคุณลงไปค่ะ ข้อสองค่ะ การจัดบ้านช่วยให้คุณมีเวลามากขึ้นประหยัดเวลามากขึ้นค่ะ มีงานวิจัยนะคะ พบว่าผู้คนในวันวันหนึ่งเนี่ยเสียเวลากับการหาของหาเอกสารเนี่ยใช้เวลาเนี่ยยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีต่อวัน บางคนสูงสุดถึง สอง ชั่วโมงต่อวันในการหาสิ่งของหาเอกสาร คิดดูค่ะ หนึ่งเดือนนะคะ คุณจะต้องเสียเวลาไปมากถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงถึง หนึ่ง วันเลยทีเดียวนะคะ เสียเวลาไปเปล่าๆเลยนะ เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในแต่ละเดือนที่คุณใช้เวลาในการหาของมาจัดบ้าน มาจัดระเบียบสิ่งของกันดีกว่าค่ะ การจัดระเบียบด้วยวิธีคอมารินะคะ คุณจัดครั้งเดียว บ้านคุณสิ่งของคุณก็จะไม่กลับมารกอีกเลย ง่ายและประหยัดเวลาและส่งผลให้การทำงานของคุณคมมากขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ข้อสามค่ะ การจัดบ้านช่วยให้คุณลดความเครียดจากที่ทำงานค่ะ คิดดูนะคะ ถ้าคุณทำงานเครียดๆแล้วกลับมาที่บ้าน แล้วก็เห็นบ้านรก บ้านสกปรกเสื้อผ้า โอ้โห เต็มบ้านไปหมดเลย หนังสือเอกสารแบบกองเต็มโต๊ะไปหมดเลย คุณจะรู้สึกยังไงคะ คุณแค่คุณเห็นของรกๆเนี่ย สายตาคุณมองเห็นนะคะ สมองก็จะประมวลผลเลยว่ามันเกิดความยุ่งเหยิงนะคะ มันเกิดความยุ่งเหยิงขึ้นมาในหัว ขึ้นมาในความคิดของคุณทันทีนะคะ อารมณ์คุณจะผุดขึ้นมานะคะ ก็จะกลายเป็นอารมณ์ที่เป็นพลังงานลบทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าของทุกอย่างของทุกชิ้นเป็นพลังงานค่ะ เมื่อเขารกเขาถูกเก็บไม่เป็นที่ หรือเขาถูก ไม่ใส่ใจ ถูกการละเลยจากเจ้าของ เขาก็จะปล่อยพลังงานลบสั่นสะเทือนในพลังงานในรูปแบบลบๆออกมา และมันสะท้อนมาถึงเจ้าของหรือเจ้าบ้านด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็รู้สึกอึดอัด รู้สึกแค่มองเห็นแล้วมันรก คุณก็รู้สึกเครียดแล้วใช่ไหม แถมถ้าเกิดว่าเราเครียดบ่อยๆ ฮอร์โมนความเครียดเราหลั่งบ่อยๆนะคะ ก็ส่งผลให้เราป่วยและสุขภาพแย่ลงด้วยค่ะ แค่บ้านรกอย่างเดียวนะคะ ส่งผลมากมายเลยจริงๆ วันนี้มาจัดบ้านกันดีกว่าค่ะ จัดบ้านนะคะ คุณจะมีความสุข เพราะคุณจะเลือกแต่สิ่งของที่ Spark Joy ที่มันจุดประกายความสุขให้กับคุณ และคุณก็จะแวดล้อมไปด้วยความสุข ฮอร์โมนความเครียดต่างๆเนี่ยก็จะลดทอนลงไปทันทีค่ะ ด้วยวิธีการของคอมารินะคะ ทำให้ผู้คนหลายล้านคนทั่วโลกเปลี่ยนชีวิตมาแล้ว แล้วคุณล่ะ อยากจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตจากการจัดบ้านด้วยหรือไม่คะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะเริ่มต้นจัดบ้านแล้ว แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ อยากให้ครูณิฌาเป็นที่ปรึกษาก็ทักไลน์มาได้เลยค่ะ ครูณิฌารับเป็นที่ปรึกษาเรื่องของการจัดระเบียบบ้านค่ะ ไปเจอตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็ครูจะช่วยดูให้นะคะว่าบ้านคุณมีอะไรที่ต้องจัดการแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนนะคะ และปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากบ้านรก เราก็จะสามารถแก้ไขมันได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ หน้าช่องเพจจิตวิทยาออนไลน์ แล้วก็ช่อง YouTube นิชาทีวีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ